ลำเพลินมาแล้วเสียงแก้วๆของหมอลำเพลินลำเพลินมาแล้วเสียงแก้วๆของหมอลำเพลินบอกเคยห่างเหินสังวัดลำเพลินไทยเฮาอีสาน
สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรแพง FC น้องโจครับ พี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วพ้อกันรอบค่ำกับการกินข้าวแลงครับนี่ มื้อนี้ได้หยังกินแลงแน่ครับ ก่อนสิเดินทางไปทางอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ อาหารแลงมื้อนี้มาแบบเมนูบ้านๆอาหารอีสานบ้านเฮาครับ ตามมาเลยครับ ก้มหน้าก้มตาครับมา เนี่ยพี่น้องครับนี่ ผัดหอยผัดหอย อู๊ฮวกครับนี่ โอ้ยโบหลายใหญ่ห้างเลยครับ จวดจานเลยนุ่มจูแนวมักครับ <laughs> จังครับ ตามด้วยต้มปลานิ่มครับเนี่ย ต่อด้วย ถั่วแม่เป้งครับ อีกจะค่ำกันนะ เนี่ย เอาลองมึง สุดยอดเลย สมหอมหอม อันนี้แม่นข้าวปุ้นครับ กินเมื่อตัวอย่างจะบ่บาป เห็นว่าพระ เอาคุณบอกเนี่ย
โอ้ยหิวเนาะ
เพียงนี้เนี่ย
สิบอกหยัง
โอ้กระมับติงอยู่มุมๆวะ เอาลองติวหนึ่งก่อน
คนหิวมันคือแมวหิวเลย
ถือว่าเป็นเมนูโอชะ อาหารอีสานบ้านเฮาครับเนี่ย น้ำยาปลานิ่นครับ น้ำยาบ้านๆ เนี่ย เนื้อ น้ำยาปลานิ่นนี่นั่นจะก็คิดยานี่นี่นี่ปลาแห้งไหมปลานิ่นแห้งไหม คิดพ่อแบบว่า
พยายาม
บ้านเพี้ยนตะกี้กันนี่จะมีบุญเนี่ยเขาเจ้าสิ
ย่างก่อน
ลงบึงกันวะ เขาจะลงแขกเด้หาปลาเด้ บ้านมันจะเพื่อนบ่
คือกันละมาย่างไว้
ลงปลาพากันเอาปลาจมปลาเพราะว่าสิเป็นปลานิ่มต่างๆ บัดนี้มาตากกันบ่
ย่างก่อน
ตากแล้วก็ย่าง
ย่างก่อน
ย่าง
ย่างน้ำจังตาก มันจะหอมบัดนี้นะ
แมนแล้วก็มาใส่น้ำยาข้าวปุ้นเหมือนน้ำยาข้าวปุ้นปลาเรียกว่าน้ำยาข้าวปุ้นปลาแห้งครับ ถือกินสะแหน่บ่ได้เด้อจูดิคิดฮอด ขนมขี้รถย่างไก่นั้นพักสะแหน่บ่ได้นี่ แนวมักครับนี่ เอา สะระแหน่ ซอยกะหล่ำใส่จักหน่อย อันนี้ก็ถ้าบ่หั่นก็คือแก้มเลยครับนี่ถือว่า
หักบ่เปรี้ยวไปให้เราเว้ย
หักบ่เป็นบ่เปลี่ยนใส่รถนี่แก้ม
หาตัวซอย
แต่ว่าที่ขาดบ่ได้ให้ไล่นี่ครับนี่ นี่ล่ะเนี่ย เอ้ย คุยเอาคำยังไงตัว เนี่ยครับนี่โอ้ยครับปัญญาโอ้ย
อู๊ฮวกนี่อันนี้บ่ปานใดที่มันใสโพดเพราะหยัง เฮ็ดสะอาดโพด นี่เลยที่ฮวกผมบอกฟังแล้ว ก็อยากให้มันนวล ปกติแล้วฮวกทั่วไปมันเป็นฮวกร่วม
เนี่ย
แต่มีขี้ฮวกนอนจวดๆอยู่ใต้พื้นมันสดแล้วมันสินัว
เดินสู
เอาอีหลีเด้
ตรบางซี่บ้านพอนี้ดิ
แม่นฮวกนี่ เฮ็ดสะอาดหลายก็มันบ่เป็นฮวกนะ
บอก
แม่น
มันถึงหกเลี้ยงกันปะ
แม่นอีหลีเด้
โอ้ แซ่บอีหลีครับ ฮ้อนๆเลยนี่ เดี๋ยวภาพบางเฮ็ดให้กิน กินมัดแต่หน่อย กระป๋อมมันนี่มักครับเรื่องผัดเผ็ด ผมบ่มักค่อยแบบนี้เลยผมมักผัดเผ็ด
ย่างก่อนให้ฟักเลย
ฝักเลยฝักสดๆ ผัดเผ็ดบ่เนี่ยโอ้ย แซ่บ ข้าวเจ้าฮ้อนๆนี่บ่เนี่ย
อืม
กินเสื้อข้าวเจ้าฮ้อนๆคักปานหยังผัดเผ็ดกระป๋อมครับ ส่วนอีเกียมันนี่อีเกียคือมักทอดบ่นี่ค้างคาวนั่นล่ะมักทอด แซ่บครับ เอาบ่เนี่ย คือขาดบ่ได้ครับต้องมีข้าวเหนียวบ่ได้สดข้าวปุ้นน้ำโจกอย่างนี้เด้ จริงๆก๋วยเตี๋ยวจริงๆข้าวปุ้นก็ตามแต่ต้องมีข้าวเหนียวปั่นน้ำครับ มันจะสิอยู่ท้อง ต้องใช้น้ำยาเพิ่ม
น้ำขุ่นไอ้ตู้ยีตัวหัว นี่แม่น อันนี้มันน้ำใส มันมีขี้ฮวกกองอยู่พื้นดำปื้อๆอูใส่ใบผักอีเหลือได้หลาย มักอีหลีอู๊ฮวก
ส่วนขนมจีนนี่ก็ สุดยอดครับนี่โอ้ย ครับเอามา แซ่บครับ มีแต่เมนู เด็ดๆทั้งนั้นเลยมั้ง
โอ้ ขอพักเบรกแค่ชั่วโมงนึงเด้อ กินข้าวแล้ว พักเบรกแค่ชั่วโมงนึง เพราะเดี๋ยวขาสั่นดีกว่า เดี๋ยวปวดขา นี่น่าแซ่บๆ เนาะ
นี่ตอนนั้นแซ่บๆ ครับพี่น้องครับ
นี่ของเล่นกินเลย
เอา สดก็ได้ เอา แม่เป้งไหม แน่นอนดีว่าผัดแม่เป้ง
มื้อนึงบ่ได้กินเด้อ อู๊ฮวก
วาย
ปีนึงบ่ได้กินหน้าเดียวเท่านี้ กินแต่หน้านี่แหละ ข้าวเดียวนี่ แล้วก็หมดแล้ว แล้วก็เป็นขา
เพื่อก็เป็นฮวกเลี้ยงสิมัน
แม่น
มันจะบรรยากาศมันเบื่อกับฮวกธรรมชาติดีเนาะ
มันติดฮอดตัวมันเลย ตัวมันสิแข็ง ฮวกเลี้ยง
ทำยังไงมันแซ่บ คือขนมจีน
กินข้าวดิบัดนี้ ว่าหันกินข้าวปุ้น
สิบ่อ้วนยังไงวะสิ กินก๋วยเตี๋ยวเทื่อละสองถ้วยบ่เนาะ นุ่มตัวเนาะ แซ่บบึกหนาไหม ให้กินแห้งแซ่บวะ
กินข้าวมื้อละหน่อยคาบ แต่ว่าแต่ละคาบนี่ ซ้ำกินสามเทื่อวะ
สุดยอด อู๊ฮวกครับเนี่ย
น่ากิน น่ากินสองคน ซ้ำคนกิน 10 คนนี่ โอ้ย ขึ้นฮอดพ่อใหญ่แหลมมานี่นะ ขึ้นฮอดพ่อใหญ่แหลมมาเนาะ
ไปรีขึ้นฮอดพ่อใหญ่แหลมก็คือเมนูหยัง
นี่แหละ อู๊ฮวกกับอันแม่เป้งเนี่ย
เราสิถนัดอันนี้เจ้าว่า
แต่ว่าข้าวปุ้นนี่อย่าไปถามถึงเรื่อง
บ่ บ่ บ่
มื้อนั้นยังบ่ตำฮุ่งมื้ออยู่ เฮาไปลำยังเว็น ตำฮุ่งบัดนี้ พอดีเฮาเอาข้าวปุ้นไปใส่ถ้วยนำตำฮุ่งมา ผิดตับบักแฮงมา
กินบ่ได้ กินบ่ได้เลย
มึงผู้ใดเรามาใส่มานะ มาผิดตับกูแฮงเลยวะ ว้า คนจะได้บ่มาข้าวปุ้นก็ได้ก็ได้เลยวะ
ข้าวปุ้นก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวบ่กินได้เล่า
ก๋วยเตี๋ยวว่ากินได้แต่ว่าข้าวปุ้นนี่เศร้าเลย แล้วว่ากูตายบ่ได้ไปใส่เป็นตูอยู่หรอกมันเพิ่นนั่นเพิ่น บ่มาคักบ่มักนะ โอ้คั่วแม่เป้งบ่ได้กินโดนแล้วนี่
แซ่บบ่
ครับ
ผัดหอยก็แซ่บ
นกเขาเลยเหรอ
กับข้าวเจ้านี่คักเลย เนี่ย
หอยหัวอ้วนดีวะ
กินข้าวเจ้านะแคะไปเรื่อยนะ
แม่น
แต่ว่าวิญญาณที่นี่หิว
ไม่ได้เลือกเขาแล้ว
โอ้ย พอแล้วครับ เริ่มแน่นแล้วครับ ก็จะแม่นคำสุดท้ายของข้าวปุ้น
เพิ่มของหวาน เพิ่มของหวานนี่นั่น มันแบบมีนี่
อันนี้เรากินเป็นอยู่นี่ พ่อใหญ่แหลมเนี่ย
ก็มักอีหลีมันซี้นแห้งเนาะ กัดหน่อยๆ กัดซ้ำนี่ เขาใส่บักหลายไหม แม่นของเราเนี่ย ถ้ามันเค็มก็จะกินแห้ง จะกินหลายแล้วว่า ขนาดเจ็บท้องยังกัดซี้นแห้งแบบๆ เนาะ นี่เราจากปากว่ามันนึง มันกินน้ำจมมาเจ็บ
เอาช้อนซดนิดหน่อยเนาะ กินไปกินมาลองคอดีวะ
ช้อนซดเนาะ ไม่ลอง
มันสมๆ จังเลย
คำเขาตามเนาะ แซ่บเนี่ย
เอาครับ แซ่บ ท่านจำกับพ่อกันไหมเขาข้าวเหนียว
ข้าวปุ้นสามติ้วว่ะ หมดเที่ยวเดียว
หืม
ข้าวปุ้นสามติ้วเดียวมัน
ผู้เดียวอ่ะ
อยากแห้งไรแม่น ตัดข้าวเหนียวอีกเว้ยกินโลด มือใส่ก็บ่ขึ้นเลย พอแล้ว
หอยก็แซ่บครับเนี่ย นี่หอยครับเนี่ย อื้อหือ สดคือสดน้ำ มันต้องข้าวเหนียวจ้ำมัน หอยครับ มื้อนี้ทีมงานสมจิตบ่อทองตัวเล่นอยู่หม่องเฮาสิไปเล่น อันนี้กินข้าวแลงแล้วสิเดินทางต่อครับเนี่ย มื้อแลงเป็นหน้าที่ของทีมงานอาจารย์สมจิตบ่อทอง วังเว้นเพิ่นก็โทรหาเอื้อ หนุ่มโจอยู่ไส พาทีมงานมาให้กำลังใจแหน่พะนะ ให้กำลังใจกันตัวพะนะ พอดีพ่อครับตัวดอก ทีมงานกำลังสิฮอดวัดพอดี เอามา มา มา ดีใจหลาย มื้อนี้บ่มีงานพอดีครับสาวน้อย เพราะว่าเหลือวันเวลาให้เดินทางเด้ งานมี 2 มื้อ 2 คืนอยู่วัดจำปาทองบ้านหนองยางคำที่ตำบลกองนาง อำเภอท่าบ่อครับ เป็นบุญประจำปี งานมี 2 มื้อครับ มื้อนี้ทีมงานสมจิต มื้ออื่นทีมงานสาวน้อย สาวน้อยก็ 3 ปีซ้อนแล้วครับ โอ้ ช่วงสิอยู่ได้แล้ว
โอ้ย
ข้าวปุ้นอืดขึ้นนำหลังเลย ซดเอาน้ำหอย <laughs> น้ำนัวหอย ครับ คำสุดท้าย คำสุดท้ายขอคุ้ยไข่มดแดงก่อน ขอคุ้ยไข่มดแดง ขอคุ้ยไอ้แม่เป้งมดแดง นี่
โอ้ย กินบักนี่ก็นะ
แม่เป้งมดแดงครับ ตามเลยซด ซดน้ำหอย นัวดีบัดยังวะ อิ่มแล้วครับบัดนี้ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ อิ่มแล้ว โอ้ย ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมในคลิปนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ กับกินข้าวแลงนำกันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตาม เบิ่งแล้ว ม่วนแล้ว กะอย่าอยู่ซื่อๆ กรุณากดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแน่เด้อพี่น้อง